ศูนย์เวชศาสตร์ ฟื้นฟูสุขภาพและชะลอวัย ไก่สดสดต้อง SPM สั่งออเดอร์โทร 098-317-9555 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ 100% โทร 095-185-9456 สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ แอมฮัลโหล one two three สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวันพุธที่ 4 ตุลาคม 2566 แรม 6 ค่ำเดือน 10 ปีเถาะนะ วันนี้สามารถทำการมงคลได้ นะครับ ไม่ว่าจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆเนี่ยก็สามารถทำการมงคลได้ ให้ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะ ถ้าใครต้องการที่จะดูฤกษ์ดูยามจริงๆนะครับ จะต้องใช้โหราศาสตร์ไทยในการให้ฤกษ์ในการคำนวณ นะครับ มันจะได้ดูตรงตามฤกษ์ นะครับ โชคลาภความสำเร็จความมั่นคง ต่างๆนะ ถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาหรือเสริมดวงก็ติดต่อมาตามรายละเอียดที่จะได้ขึ้นไว้ได้เลย นะครับ มาพูดถึงในเรื่องของความฝัน ความฝันวันนี้แรม6ค่ำเป็นความฝันที่เชื่อไม่ค่อยได้ เป็นเชื่อไม่ได้อะนะ ในดวงชะตาก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากมาย นะครับ โอเคมาพูดถึง การนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันพุธ มีสุขมากซาหัวใหม่วันพุธ จะเป็นความตัดผมใหม่ในวันพุธจะเกิดทะเลาะวิวาท ตัดเล็บวันพุธเจริญสวัสดี ทาน้ำมันในวันพุธเนี่ยถือว่ามีสิริสวัสดี ในดวงชะตานะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็นี่ก็เข้าเดือนตุลาแล้วนะ โอ้โห เดี๋ยวก็ลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วเข้ามาดูดวง <laughs> จะมาลอยกระทง ใช่ไหม โอ้โหเวลามันเดินเร็วมากนะ มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามาสงกรานต์ปีใหม่นู่นนี่นั่น มันก็เป็นวงรอบวนไปวนมานะครับแต่คุณรวยขึ้นแล้วรู้ไหมมีไหม FC แฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวเนี่ยคุณต้องรวยขึ้นนะ หลายคนที่มาดูดวงชะตากับอาจารย์เนี่ยอาจารย์ทายไปนะตรงเป๊ะเลย อาจารย์บอกว่าได้เงินมาแล้วนี่เขาก็บอกว่าใช่ เวลาทายไปเสร็จปุ๊บ ว่าอนาคตข้างหน้าอีก3 เดือน6 เดือนคุณจะได้เงินตามที่บอกช่วงวันเวลา ตามนี้ เขาก็ได้ตามนี้จริงๆด้วย แต่อาจจะ เวลาอาจจะเคลื่อนบ้าง นะเป็นวันอันนี้ก็ถือว่าตรงนะ อันนี้ <coughs> ในดวงชะตาเนี่ยก็ จะมาพูดถึงการเสี่ยงเซียมซี นะประจำวันกันอย่างรวดเร็ว ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในการสั่นกระดิ่ง โชคลาภแห่งความสำเร็จ นะสาธุใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองด้วย นะครับ ได้ เซียมซีใบที่64โชคชะตาท่านในช่วงนี้นี่ก็เริ่มก่อร่างสร้างตัวเป็นช่วงเวลาที่อาจจะมีอุปสรรคนะแต่ท่านต้องคิดทำสิ่งใดด้วยความรอบคอบ แล้วก็ใช้ความมานะพยายามอย่างสูง นะครับจะเป็นผลดีในดวงชะตา สิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้ในใจยังไม่ค่อย สมดังที่ท่านปรารถนานะครับขอให้ท่านอดทนรอคอยก่อนนะ ในเรื่องของความรักในช่วงนี้คุณต้องอดทน นะครับรอเวลาที่ดีนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องรีบร้อน พูดถึงธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้จะไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังไว้นะครับ การงานนะครับการสมัครงานเนี่ยถือว่า ยังมีปัญหาอุปสรรคอยู่ นะครับการสมัครงานยังมีปัญหานะ ในเรื่องของคะแนนสอบถือว่าก็ได้คะแนนค่อนข้างต่ำ พูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพถามถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ อาการก็อาจจะหนักขึ้นนะแต่ก็ต้องระวังอาจจะกลายเป็นโรคเรื้อรังได้แต่ก็พอที่จะมีวิธีการรักษาให้หายได้เป็นปกติ นะครับเพราะฉะนั้นให้โรคที่ควรระวังเกี่ยวข้องกับโรคหู หัวใจโรคไต และโรคประสาท โรคประสาท ก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วย นะครับโรคประสาทก็ยังดีกว่าโรคบ้านนะ ศาสตร์มันใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเร่อเลย <laughs> แหม นะซิมเหลียงเลี้ยง บกจานเนี่ยมีมุกเยอะนะจะบอกให้นะ มุกเนี่ยเก็บขายกินหมดแล้ว นะขนาดมุกยังขายกินเลย <laughs> เป็นงั้นไป อันนี้ก็ จะมาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิด นะพูดถึงสีก่อนสีที่ควรเว้นให้เว้นสีชมพูไม่ดีนะครับ สีที่ดีก็จะมีเขียวส้มดำฟ้าสีที่ดีสุดก็คือสีดำ สีทองสำริดสีโกโก้ ทิศที่ดีก็จะมีทิศตะวันตกเฉียงเหนือทิศที่ไม่ดีก็คือตะวันออกเฉียงใต้ นะในดวงชะตาเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าตัวเลข ที่คุณจะเอาไปเสี่ยงโชคลาภอะไรก็แล้วแต่ในวันนี้ก็จะมี8 6 9 4นะ8 6 9 4ก็ขอให้โชคดีแล้วกัน ประสบความสำเร็จนะ อันนี้ก็มาพูดถึงคนเกิดวันพุธกลางวันเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีเกณฑ์การเจรจาพูดคุยติดต่อสื่อสารดีขึ้น นะครับงานดีเงินดีก็ขอให้โชคดีประสบความสำเร็จ ต่อมาคนเกิดวันเสาร์เนี่ยคุณระวังปัญหาด้านสุขภาพ นะครับเจ็บไข้ได้ป่วยโรคเก่าๆเนี่ยถ้าคุณคิดว่าหายไปแล้วมันมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นอีกนะต้องระวังปัญหาด้านกระดูก ปวดตามข้อลำไส้ภูมิแพ้ นะครับก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอันนี้ <coughs> ต่อมาคนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยถือว่า สังคมคนรอบข้างเนี่ยจะให้ความศรัทธาเชื่อถือในความรู้ความสามารถของคุณนะครับ ส่งผลให้คุณเนี่ยมีชื่อเสียงมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีคนเกิดวันพฤหัสบดี ต่อมาคนเกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะมีโชคลาภ จากผลประโยชน์อบายมุขต่างๆ นะครับนู่นนี่นะก็จะนำพามาซึ่ง ผลประโยชน์ที่ดีนะครับมีเงินมีทอง ต่อมาคนเกิดวันศุกร์เนี่ยคุณก็จะมีความมั่นคงฐานะก็จะดีขึ้น น้ำหนักก็จะขึ้น นะครับในดวงชะตาของคุณ ต่อมาคนเกิดวันอาทิตย์ถือว่าเจ้าชะตาอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาต่างๆนะซึ่งมีเข้ามาอย่างรวดเร็ว ชนิดที่แทบตั้งตัวไม่ทันเลยนะครับต้องระวังนิดนึง ต่อมาคนเกิดวันจันทร์ นะถือว่าเนี่ยจะมีผู้ใหญ่หรือถ้าเป็นผู้ชายก็จะมีลักษณะคล้ายผู้หญิงเนี่ย จะให้การสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือคุณเนี่ย นะครับเป็นอย่างดีนะ ต่อมาคนเกิดในวันอังคารคุณต้องระวังนะทั้งผู้ชายและผู้หญิง เป็นคนที่ผิวสองสี นะครับในดวงชะตาเนี่ยนะจะสร้างความเดือดร้อนให้กับคุณเนี่ยต้องระวัง ปัญหาอุปสรรคต่างๆระวังคำพูดคำจาแล้วก็อุบัติเหตุเกี่ยวข้องกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ นะครับ <coughs> โอเคอันนี้เดี๋ยว มาพูดถึงปรากฏการณ์ผ่าดาวดูได้ดี ในวันนี้เนี่ยอิทธิพลก็จะมีเฉพาะดาวพระจันทร์นะครับ ดาวจันทร์นี้ก็จะติดพิษครุฑตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเลย แล้วติดไปถึงกี่โมงอ่ะติดไปถึงนู่นน่ะประมาณ10 โมงนะ พอหลัง10 โมงไปแล้วดาวพระจันทร์ก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรในดวงชะตา นะครับ อันนี้เดี๋ยวต่อมามาพูดถึงตามราศีจักรเลยเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษ ชาวราศีเมษดวงคุณเนี่ยดาวประจำตัวก็อยู่ภพปัตตนินะครับคุณก็ห่วงใยใส่ใจ ในเรื่องของคู่สัญญาในระดับหนึ่ง นะเอกสารสัญญาต้องดูให้ดีนะครับ จะมีปัญหาเรื่องของบริวาร ส่วนในด้านของการเงินการทองคุณก็จะมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับ บริวารด้วยเช่นกันก็ต้องระวังความขัดแย้งนะ เรื่องเงินเรื่องทองต่างๆ ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยนะดวงชะตาคุณในกรรมะยังเป็นวินาศอยู่การงานค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบร้อน นะครับใจเย็นๆในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยอิทธิพลดาวพุธก็สู่ภพปุตตะ การเงินมีเกณฑ์การรายจ่ายเกี่ยวข้องกับบุตรและบริวาร นะครับนู่นนี่นานจ่ายแล้วก็จะดีนะจะมีเพื่อนติดต่อไปมาหาสู่ในดวงชะตาของคุณ นะ ต่อมา ถ้าด้านความรักไม่ค่อยดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุนชาวราศีเมถุนถือว่าดวงชะตาของคุณต้องระวังปัญหาซึ่ง กับบริวารเนี่ยไว้ใจไม่ค่อยได้ นะครับการเงินก็มีเกณฑ์การรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะส่วนความรัก แล้วก็ในเรื่องของงานเนี่ยก็ถือว่าดีนะครับระวังเรื่องอารมณ์นิดนึงความรู้สึกนะหึงหวง ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎถือว่าดวงชะตาด้านงานเนี่ยอังคารก็อยู่พันธุ ตรวจสอบทรัพย์สินให้ดีญาติพี่น้องมักไว้ใจไม่ค่อยได้ นะครับการงานก็ต้องระวังความเสียหาย ส่วนการเงินการทองเนี่ยคุณจะต้องขยันให้มากจะประสบความสำเร็จ ด้านความรักคู่ก็เป็นมรณะอยู่นะก็ต้องระวังปัญหาด้านสุขภาพด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ราศีสิงห์เนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณเรื่องงานเนี่ยกรรมะคุมรักงานอยู่ที่ตัวของคุณนะครับ การเงินก็มั่นคงดีประสบความสำเร็จมีโอกาสได้ทำ สัญญาต่างๆนะแต่เพื่อนฝูงเนี่ยไว้ใจไม่ค่อยได้ชาวราศีสิงห์นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กันย์ นะชาวราศีกันถือว่าจังหวะชีวิตของคุณเนี่ยนะครับพอได้เงินมาก็จะมีรายจ่ายรออยู่ด้วยเช่นกัน การงานในวันนี้ดี นะครับนู่นนี่นะก็อย่าเอาแต่ใจตัวเองว่าจนเกินไปวันนี้คุณจะเป็นคนที่ปากกระใจตรงกัน ยิ่งในศักดิ์ศรี นะครับในดวงชะตาส่วนความรักเนี่ยก็ต้องระวังอารมณ์และความรู้สึกนะครับแต่อย่าใช้อารมณ์นะควร อยู่ให้ห่างกันเข้าไว้ดีที่สุด ต่อมาชาวราศีตุลเนี่ยต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเครื่องจักรเครื่องยนต์ต่างๆนะครับการเงินก็ถือว่ามีทั้งรับทั้งจ่ายในดวงชะตาของคุณ นะดาวประจำตัวก็อยู่ในภพลาภะอยู่เพราะฉะนั้นในเรื่องการติดต่อสื่อสารกับเพศตรงข้ามก็ถือว่าจะให้คุณกับเจ้าชะตา ราบรื่นดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ราศีพิจิกดวงชะตาคุณในเรื่องของ งานเนี่ยดาวพระอาทิตย์ก็อยู่ลาภะก็จะมีลาภการงาน นะครับต้องขยันขันแข็งให้เข้าไว้ประสบความสำเร็จ นะดวงของชาวราศีพิจิกยังไงคุณก็ดีแน่นอน นะครับตั้งแต่ช่วงกันยาตุลาก็ดีทั้งเดือน ผมว่าเป็นอุดมเกณฑ์เนี่ยมีกินมีใช้ มีกระตังอ่ะ ไม่ต้องกลัวนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ราศีธนูถือว่าจังหวะชีวิตคุณในเรื่องของงานเนี่ยก็เป็นเกษตรวันนี้การงานดีนะครับการเจรจาติดต่อสื่อสาร ด้วยเหตุด้วยผล ส่วนด้านการเงินการทองมีเกณฑ์การรายจ่ายในเรื่องของภาษีต่างๆสังคม นู่นนี่นั่น นะอาจจะได้เงินจากทางไกลก็ได้ต่างถิ่นต่างแดนนะครับ ต่อมาพูดถึงในเรื่องของความรักในคู่ครองก็สนับสนุนด้านการงานได้เป็นอย่างดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร คนมังกรดาวงานเป็นมรณะ คุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องของงานหรือไปทำงานทางไกลก็ได้นะครับก็ต้องขอให้อดทน ส่วนด้านการเงินการทองเนี่ย นะการเงินมั่นคงทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่านประสบความสำเร็จ ในด้านของความรักเนี่ย นะครับต้องควรอยู่ให้ห่างกันเข้าไว้ก่อนนะ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยในช่วงจังหวะของชาวราศีมังกรเนี่ยดวงคุณดาวศุกร์เสียมันก็ไม่ดีอยู่แล้วเรื่องความรัก นะครับ ต่อมา ชาวลัคนาราศีกุม ชาวราศีกุมดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยอังคารก็อยู่สู่พระ ให้ระวังในเรื่องของเครดิตชื่อเสียงจะมีปัญหา นะครับการเงินถือว่าได้เงินดีทำธุรกรรมก็จะผ่าน ความรักในช่วงนี้คนอยู่ให้ห่างกันเข้าไว้ถึงจะดีนะครับ ระวังปัญหาด้านสุขภาพด้วย ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ราศีมีนถือว่าจังหวะชีวิตของคุณในเรื่องของงานเนี่ย นะดาวพฤหัสบดีในวันนี้ก็ถือว่ามั่นคงมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งประสบความสำเร็จ ด้านการเงินการทองเนี่ยนะครับถือว่าจ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ในดวงชะตา นะหรือจะมีการใช้จ่ายในเรื่องของหยุบยาหรือรักษาพยาบาลประมาณนี้ในดวงคุณ ในด้านของความรักเนี่ยนะครับ คู่ครองเนี่ยก็ให้การสนับสนุนส่งเสริมดีนะคู่ก็มีฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับ โอเคครบ12ราศีแล้วเราจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติมนะ ว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ชุด ใบที่1นะครับ <coughs> ชุดใบที่2 ชุดใบที่3โอเค50 วินะครับเริ่มเช็คของชาสีโง่จิกป่วยเข้าจับ ใบที่1ในวันนี้คุณได้ฟ้า The Strength นะถือว่าคุณดวงชะตาคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเก่งสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีนะ การเงินเป็นคนหาเงินเก่งแล้วก็ใช้จ่ายเงินเก่งด้วย ส่วนความรักเนี่ยถือว่าเป็นดวงที่ข่มคู่นะครับมักจะหาคู่ได้ยากนะในดวงชะตาคุณ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่2คุณได้ฟ้า อัศวินถือถ้วยถือว่าในดวงชะตาคุณอย่างการนำเสนอโครงการงานโปรเจกต์หรือสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆถือว่าดีนะครับ การเงินจะได้ผลกำไรได้จากงาน ส่วนความรักก็จะมีเสน่ห์ในตัวเองนะถือว่ามีโอกาสด้านความรัก ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่3คุณได้ฟ้า ราชาถือดาบถือว่าดวงชะตาคุณเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจดี นะครับพยายาม ฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานด้วยถึงจะดีนะ ในเรื่องของการเงินก็ตึงช่วงนี้ติดขัด นะส่วนความรักเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องราวเก่าๆในอดีตทำให้คุณปวดใจ ทางที่ดีก็คือโยนทิ้งไปดีที่สุดในเรื่องของความรัก เอาเวลาไปทำงานจะดีที่สุดนะครับ โอเคครบ12ราศีแล้วถ้าใครสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ